ฝากกดติดตามให้ช่องเป็นโน้ตกับเป็นโนด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับตอนนี้ถ่ายรูปรวมนะครับ ถ่ายรูปรวมทริปนี้นะครับที่คุณสาพูลวิลล่านะครับ โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมคุณสาวิลล่า
เรามาทำอะไรครับ
เล่นน้ำ
โอเค เลส ครับน้องปิโนตเล่นสระว่ายน้ำ นะน้องปิโนเล่นว่ายไปตรงนู้นสิ ลองสิ ได้ไหม ไหนว่ายโชว์หน่อย น้องปิโนตว่ายโชว์เฮ้ยน้องปิโนตสุดยอดครับ เฮ้ยโอ้สุดยอดครับ โอเค ต้าเหนือว่ายโชว์สิ
ไม่ได้เอาแต่หน้าจมน้ำ
หน้าจมน้ำได้น้องปิโนว่ายไหม
ไม่
โอ้น้องปิโนว่ายโอเคโอเค
วันนี้หนูจะว่ายน้ำ
จ้าเดี๋ยวน้องปิโนว่ายน้ำไปฝั่งนู้นนะครับพร้อมยัง โอเคพร้อม1 2 3
ฝั่งนี้นะ
โอเคน้องปิโนจะว่ายกลับด้วยนะครับ ลองเงยให้ไปรถดูหน่อย1 2 3
거짓말처럼 하늘을 날며 어느새 제주 바다가
รัด
내게로
ฟิลตันนะครับ ตันแม่นมากลุงนี้ โอ้ เฮ้ย โอ้โหลงอีกสุดยอด สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่คุณสาพูลวิลล่านะครับ ครั้งนี้นะครับเรามาเช่าบ้าน หนึ่งหลังนะครับเป็นพูลวิลล่านะครับอยู่แถวอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งภายในบ้านนะครับก็จะมี โต๊ะพูลนะครับ แล้วก็
มาในบ้านแล้วนะครับ
ห้องนอนนะครับนอนได้ถึงประมาณ 10 ถึง 12 คนนะครับ
น้องเป็นโน้ตครับ
นะครับ
난 하늘을 보 고
ซึ่งจะพาเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ
또 다 른 나는
ซึ่งด้านบนก็จะมีห้องพักนะครับอีก
아 래를 쳐 다
จำนวน 1ห้องนะครับ
보고 있겠지.
ข้างบนมี 1ห้องนะครับ
묘 한 짜릿 한 그 속에 머물다 보면 어느새 제주행 비행
ห้องใต้หลังคานะครับ
신비 한 세 계로 나를 이끌고 거짓말처럼 하늘을 날며 어느새 제주 바다가 내게로 와 있네.
ห้องนี้นะครับ อันนี้ล็อกนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะมีห้องนอนประมาณ3ห้องนะครับ ซึ่งนอนได้ประมาณ 2-3 คนนะครับ บางห้องก็จะมีเป็นเตียง2ชั้นนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นห้องคาราโอเกะอีก1ห้องนะครับ ห้องคาราโอเกะนะครับ
난 하늘을 보고 또 다른 나는 아래를 쳐다보고 있겠지. 묘한 짜릿한 그 속에 머물다 보면 어느새 제주행 비행 신비한 세계로 나를 이끌고
แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะมีชั้นลอยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูชั้นลอยด้วยครับ ป้ารถลงสระแล้วนะครับ
내게로
ป้ารถลงสระน้ำแล้วนะครับ แล้วใส่แว่นทำไมอ่ะ
와
แล้วใส่แว่นทำไม อ่ะเหลือแม่แม่ลงสระหน่อย
เออแม่ทำไมแต่งตัวไวแท้
มีชั้นลอยด้วยนะครับ ลอยจะขึ้นไปชั้นลอยด้านบนนะครับ ชั้นลอยด้านบนนะครับ นี้ห้องเมื่อกี้นะครับ
난 구름 위를 날고 있어. 아래엔 간혹
ข้างบนอากาศดีนะครับ
도 시가 보이 곤 해.
ลมเย็นนะครับ
그 도시에는 또 다른 내가 하늘에 떠가는 비행기를 올려다보고 있겠지. 난 하늘을 보고 또 다른 나는
ฝนตกนะเนี่ยโน
아래를 쳐다보고 있겠지.
ฝนตกนะ น้องเมโนเล่นน้ำนะครับน้องเมโนอยู่ที่บ้านคุณสาพูวิลล่านะครับ
묘한 짜릿 한 그 속 에 머물다 보 면
พูวิลล่านะครับ
어느 새
น้องเปียโนเล่นน้ำนะครับวันนี้เป็น
제 주행 비행 신비한 세계로
มาครับน้องเปียโนว่ายมาเร็ว
이끌 고
ทำลุก1 2 3
거짓말처럼 하늘을 날며 어느새 제 주 바 다 가
โอ้สุดยอดครับน้องเปียโนว่ายน้ำไปแล้วครับ
내게로
ได้ว่ายกลับ
와 있네.
ระวังโดนไอ้นี่ปะเนียนไอ้เป็ดปะเนียน1 2 3น้องเปียโนลงน้ำแล้วนะครับ น้องเปียโนลงน้ำแล้วนะครับ น้ำเย็นไหม น้ำเย็นเหมือนตอน เมื่อวานไหมเมื่อวานน้ำร้อน
난 하늘을 보고
โน้ต
또 다른 나는 아래를 쳐다
แม่ไม่เล่นครับแม่ไม่เล่นครับ
보고 있 겠지. 묘한 짜릿한 그 속 에 머물 다
ครับตอนนี้ถ่ายรูปรวมนะครับ
보 면 어느새
ถ่ายรูปรวม
제 주
ทริปนี้นะครับที่คุณสาพูวิลล่านะครับ
제 주행 비행 신비한 세계
โอเค
กดไลค์กดแชร์ก็เราเป็นนนะคะบ๊ายบา
나를 이끌 고
ย
거짓말처럼 하늘을 날며 어느새 제주 바다가 내게로 와 있네.